สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mook Chawannuch นะคะ ก็วันนี้เนาะมุกก็จะมาทำวิดีโอ What I Eat in a Day นะคะ ก็หลังจากที่มุกทำวิดีโอรีวิวเล่าประสบการณ์การลดน้ำหนัก สามสิบกว่าโล แล้วก็สามารถ maintain ได้หลายปีแล้ว เพื่อนๆหลายคนก็request กันมาว่าอยากรู้ว่ามุกอะแต่ละวันอะมุกทานอะไรบ้างนะคะ คือเสียดายมากๆเลยที่ช่วงตอนที่มุกลดน้ำหนักช่วงแรกๆอะมุกไม่ได้ ถ่ายรูปหรืออัดคลิปเอาไว้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับตอนนั้นอะเราก็ไม่ได้มั่นใจว่าเอ้ยเราจะลดได้อะไรเงี้ยแต่แต่เหมือนกับพอเราทำไปเรื่อยๆมันก็ลดของมันเองนะคะทุกคน ก็สำหรับมุกเนาะมุก ทานอาหารปกตินะคะ มุกไม่เชื่อในการอดอาหารเนาะเพราะเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราไปอดอาหารเนี่ยแล้วจู่ๆเรากลับมากินปกติอ่ะมันจะโยโย่นะคะทุกคนคำว่า diet อ่ะมันก็คือ diet for a reason เนาะคำว่า diet อ่ะมันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์คือถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะกินปริมาณปริมาณนี้ได้ตลอดชีวิตอ่ะมันก็โอเค แต่ว่าประเด็นคือเราทำไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นอ่ะมุกก็จะ ไม่อดอาหารนะคะ ก็คือจะกินอาหารปกติ ก็วันนี้เนาะมุกอยู่ที่ทำงานนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอ่ารีวิวอาหารให้เพื่อนๆได้ชมกันว่ามุกกินอะไรนะคะ ก็มุกเอาอ่ากับข้าวมาทานเองนะคะ ตอนเช้าก็เป็นอาหารที่อ่าคุณพ่อทำให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูว่าเป็นอะไรนะคะทุกคน
ค่ะทุกคนก็ปกติแล้วอะมุกเป็นคนที่อ่าต้องกินข้าวให้ตรงเวลานะคะ เพราะว่าไม่งั้นอะร่างกายมุกอาจจะรวนแล้วมุกอาจจะไม่แบบจะมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย เพราะฉะนั้นนะมุกจะกินอ่าอาหารเช้าทุกครั้งนะคะ ก็จะกินครบสามมื้อค่ะทุกคน แต่ว่ามุกก็จะกินอาหารเช้าหนักหน่อยเนาะ ก็โอเควันนี้นะหอมมากวันนี้นะคะ เป็นนี่เลย เป็นข้าวกล้องนะคะ บวกกับหนำเลียบ แล้วก็มีกุ้งผัด กระเทียมพริกไทยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้เป็นมื้อเที่ยงเนาะมื้อเที่ยงก็จะกินนี่ ยำเกี๊ยว แล้วก็ ขนมปังไส้กรอกนะคะทุกคน ค่ะทุกคนก็บอกตรงๆเนาะว่าเป็นมื้อเที่ยงที่ไม่อิ่มสุดๆเลย เพราะว่า Office มุกอะค่ะไม่มี canteen แล้วก็ไม่มีร้านอาหารใน บริษัทเนาะก็เลยต้องสั่ง Grab ทีนี้เนี่ยพอสั่ง Grab มาก็คิดว่าเราอะได้สั่งเกี๊ยวยักษ์ที่แบบ ห้าหก ชิ้นกินแล้วก็อิ่ม ปรากฏมันกลายเป็นเกี๊ยวทอดชิ้นเล็กๆเองอะทุกคนก็เลยต้องฝืนกินนะคะ บวกกับกินขนมปังไส้กรอกที่ได้ฟรีมาจากคอนโดเนาะ ลองท้องไปก่อน ค่ะก็ตอนบ่ายๆเนาะก็ดื่มนมวิตามิลไปหนึ่งขวดนะคะ แก้หิว ส่วนมื้อเย็นนะคะ ทุกคนมากิน Sizzler กับแฟนเนาะก็ซัดสลัดไปหนึ่งจานนะคะ แล้วก็ซุปเพสโต้ไปสองถ้วย อยากจะบอกว่าซุปเพสโต้ของ Sizzler อร่อยมากๆเลย มุกชอบมากๆนะคะเลยนะคะ
นี่นะคะทุกคนเป็น main course ของมุกนะคะ หลังจากที่กินซุปไปสองถ้วยสลัดไปอีกหนึ่งจาน เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลย ก็หลังจากกินมื้อเย็นไปหนักพอสมควรนะคะ มุกก็รู้สึกว่าอึดอัดมากๆ ก็เลยตัดสินใจไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสเนาะ เพราะว่ามุกวันนี้มุกกินของไปค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจมาออกเป็น weight training นะคะ ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่เป็นการวิ่ง เพราะว่าอาหารยังไม่ย่อยนะคะทุกคน ก็วันนี้ออกเป็น weight training กับเทรนเนอร์เนาะ เพราะว่าอยากจะให้เทรนเนอร์เนี่ยเขามาช่วย save เราเวลาที่เรายกน้ำหนักหนักๆด้วยนะคะ ก็มุกอะออก weight training ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะทุกคน โดยการออกแต่ละครั้งนะคะ ทุกคนก็จะออกเป็นแต่ละท่าแบบนี้เนาะที่มุกอัดมาในคลิปนะคะ แต่ว่าจะเบิ้ลทำทั้งหมด สาม เซตนะคะ ทุกคนก็เป็นอะไรที่ปวดร้าวมากๆเลย เพราะว่าเอาตรงๆแล้วมุกห่างหายการออกกำลังกายไปนานพอสมควร เพราะว่าช่วงโควิดฟิตเนสปิดเนาะทีเนี้ยพอเริ่มเปิดเราก็เริ่มกลับมาฟิตเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ยังไม่กลับไปฟิตเท่าแต่ก่อนนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ออกกำลังกายเลย ค่ะ ทุกคนก็ลืมบอกเพื่อนๆไปเนาะว่าแต่ละท่านะคะ มุกจะทำทั้งหมดประมาณ สิบห้า ครั้งนะคะ ทุกคนทำวนไปเลย ค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะ กลับมาถึงบ้านแล้ว อยากจะบอกว่าเป็นวันที่เหนื่อยมาก วันนี้มุกแบบไม่ได้แบบทาแป้งเลยทุกคนหน้าโทรมมากเลยทาแค่คิ้วดัดขนตาเท่านั้นเพราะว่าเหมือนกับพอใส่แมสเนาะก็วันนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวจะมาสรุปรวมๆแล้วกันวันนี้มุกก็อาหารเช้ามุกเนาะมุกกินข้าวกล้องนะคะแล้วก็มีหนำเลียบแล้วก็มีอ่ากุ้งผัดกระเทียมเนาะอ่าคุณพ่อทำให้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมื้อเที่ยงเนี่ยมุกก็จะกินเป็นไอตัวเกี๊ยวทอดที่เป็นมีน้ำต้มยำนะคะแล้วก็ขนมปังไส้กรอกส่วนมื้อเย็นอ่ะตะบะแตกมากไปกินซิตเลอร์ทุกคนก็กินซุปไปสองถ้วยกินขนมปังเนยไปหนึ่งชิ้น กินสลัดไปหนึ่งจานแล้วก็กินไอตัวซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งไป half rack อีกหนึ่งจานโหคือจะบอกว่าอิ่ม อิ่มไม่ไหวแล้วทุกคนก็ถือว่าให้ คือความจริงก็ไม่ได้กินอย่างนี้ทุกวันนะคือมุกเป็นคนที่ปกติแล้วจะกินอาหารเย็นน้อยแต่พอดีวันนี้พอมันมาอัดคลิปแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบอยากกินมื้อเย็นหนักๆก็เลยไปจัดมายังไงเดี๋ยวมุกจะมา ทำรีวิวอาหารไดเอทของมุกนะคะทุกคนก็ เอาเป็นว่าอธิบายสั้นๆคือวันนี้ กินอาหารที่ค่อนข้างปกติมากๆนะคะที่จะจะกินเป็นประจำแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นช่วงที่แบบอยากจะลดน้ำหนักจริงๆก็จะกินอาหารอีกแบบนึง ซึ่งมันเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรจากตอนนี้เท่าไหร่หรอกแต่แค่อาจจะเว้นของทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้เหนื่อยมากคือตื่นตื่นตั้งแต่หกโมงตอนนี้เวลาสี่ทุ่มแล้วทุกคนเพิ่งถึงบ้านเนี่ย แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย